ที่โค
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต
ฮะ
เอ่อด็อกเตอร์ชื่ออะไรคะขออนุญาตแนะนำบอกด้วย
อ๋อผมผมคุณธนวัฒน์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเคยได้รับ การ ช่วยเหลือในการรักษาโรคโควิด ซึ่งช่วงที่ผมติดโควิดเนี่ย ดรบุญชิตส่งยาห้ารากมาให้แล้วก็ยาส้ม ซึ่งผมต้มกินแล้วได้ผลมาก ผมไม่ได้ฉีดวัคซีน เท่าทุกวันไม่ได้ฉีดเลย
อ๋อ
แต่วันเนี้ย ผมมาพบคุณหมออะไรนะครับ
ทองใบ
คุณหมอทองใบเพื่อที่จะตรวจสุขภาพอีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้ผมจะขึ้นเครื่อง ไปแอฟริกา
อ๋อ
แล้วครับ ก็จะมีแผนธุรกิจที่จะคุยกับท่านด้วย
อือฮึ
นะครับ แล้วผมเองก็หลังจากที่จะรักษาสุขภาพตรงนี้แล้วนี่ตรวจโรคให้ผม
ครับ ครับ
ผมจะไปโรงพยาบาลวิภาเพื่อไปขอใบ ปลอด โควิด
อ๋อ
อ่าขอไป certificate เขาเพราะผมไม่ได้ฉีดโควิดเลย
เพื่อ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 เข้าไปต่างประเทศ
ครับ
อืม
ผมติดผมติดสองครั้ง
อ๋อ
แต่ คุณหมอบุญชิตเนี่ย ช่วยชีวิตผมไว้
อ๋อครับ
มียาห้ารากกับยาส้มดีมาก
อืม
นะครับ อย่างอื่นนี่ไม่ต้องใช้เลย
ครับ
สุดยอด แล้วก็ให้ยาลมมาด้วย
อืม
<laughs> ขอบคุณคุณหมอบุญชิตมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะอาจารย์คะอาจารย์อาจารย์จะไปซูดานเหรอคะ
ขอบคุณมาก ครับ ไม่ใช่ซูดาน <coughs> ซูดานเนี่ยไปสู้รบเขาเหรอ
<laughs> เห็นขอโทษ
อืม
ผมจะไปคองโก
ค่ะ คองโกเนาะเห็นว่าเป็นเอ่อแอฟริกาก็เลยเรียนถามเล่นๆนะคะ
ครับแล้วก็ อ๋อได้ครับยินดีครับ คือจริงๆผมไปคองโก แล้วผมไปเจรจาการค้า
อ่ะหมูไปเอาน้ำร้อนๆมา
แล้วก็เพื่อที่จะทำเรื่องของธุรกิจสมุนไพรไทยด้วย
พี่พี่
ตอนนี้คองโกเนี่ยหรือแอฟริกาหลายประเทศเขารู้จักสินค้าไทยดีมาก โดยเฉพาะสมุนไพรไทย ผมก็เตรียมไปหลายตัวนะครับ
โอ้สุดยอด
เอ่อตัวที่เป็นแคปซูลแล้ว อย่างเช่นตัวไขมันความดันเบาหวานลำไส้ริดสีดวง แล้วก็ เอ่อตัวเบาหวานเนี่ยสำคัญคนที่โน่นเป็นมากนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเจรจากันนิดหนึ่งเรื่องของ เอ่อช่องทางโอกาสการค้ารวมถึงร้านแพทย์แผนไทย แล้วก็ร้านอาหารไทยที่ผมจะไปเปิดที่โน่นด้วย
อื
นะครับ
ม
ครับ
เราได้ด้วย <coughs> ร่วมมือกันนะครับ
ใช่ค่ะสุ
ครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเราสนับสนุนแพทย์แผนไทยอยู่แล้วค่ะอาจารย์
โอเค อ๋อเยี่ยมเลย ได้ครับ
เพราะว่าเรามีองค์กรมีพรรคพวกแพทย์แผนไทยทั่วประเทศค่ะ
คือผมมีปัญหานิดหนึ่งก่อนจะเดินทางเนี่ย ผมจะนวด เพราะว่าผมขับรถเยอะ
ได้ค่ะ
แล้วผมปวดไหล่แล้วก็ปวดหลัง
อาจารย์จะขึ้นเครื่องเมื่อไหร่คะ
ก็พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้สี่ทุ่มผมไปเช็คอินแล้วครับ
โอ้โหยินดีมากเลยค่ะอาจารย์ตรงนี้ค่ะเอาให้เบากลับไปเลย
<laughs> ได้ครับขอบพระคุณ
ขออนุญาต
นะคะ
เออ
เช็ดเท้าอาจารย์นะคะ
อ่าได้ครับยินดีขอบพระคุณมากครับ โอเคนะครับสวัสดี
ค่ะขอบพระคุณมากค่
ครับ
ครับ
ะ